แล้วก็อีกที่หนึ่งวันนี้ที่ปทุมธานีตำรวจสภ.คลองหลวงนะฮะไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันเปโตรนัสถนนพหลโยธินขาเข้าฝั่งรังสิต แล้วก็ไปเจอรถเก๋งอัลติสสีขาว ติดตราของสำนักงานตำรวจจอดอยู่ แล้วก็มีผู้ชายแต่งชุดตำรวจเต็มยศเลยนะฮะติดยศพันตำรวจเอกฮะ
โอ้โห
พันตำรวจเอกเมธีเสรีมาศแต่ว่าดูแล้วมีพิรุธเพราะว่าใส่รองเท้าแตะ
แป๊ว
ก็เลยขอตรวจ พอตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่ตำรวจ <coughs> แต่เป็นพระนะฮะชื่อพระมหาชัยสยามปัญญาคโมอายุ 41 เป็นเจ้าวาดวัด เข้าสะท้อนตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วในรถนี้พบวิทยุสื่อสารของตำรวจ2เครื่องนี่ฮะ นี่แบบ ถ้าไม่สังเกตศีรษะกับคิ้วว่าไม่มีขนเนี่ยก็นึกว่าเป็นตำรวจ
อืม
เพราะว่าแต่งตัวเต็มยศ ทีนี้เนี่ย พอสอบถามว่าทำไมมาแต่งเป็นตำรวจก็บอกว่าเมื่อเช้ามีโยมที่ชลบุรีนิมนต์ไปฉันเช้าเสร็จแล้วจะไปประชุมที่วัด กิตุลานะฮะเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัด ขับรถแล้วหลงไปออกทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยเปลี่ยนจีวรจากใส่จีวรอยู่เนี่ยเป็นตำรวจเลย
เฮ้ย
แล้วก็
ง่ายขนาดนี้เหรอ
ถามว่าเอาทำไมก็ตอบแบบวกไปวนมาฟังไม่รู้เรื่องเหมือนคนแบบไม่เต็มอ่ะ
อืม
สุดท้ายก็เลยโดนข้อหาแต่งชุดเลียนแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์แต่ง พกพาวิทยุโดยไม่รับอนุญาต
แล้วจริงๆก็ไม่รู้เป็นพระหรือเปล่า
<laughs> อาจจะปลอมอีก
ใช่จริงๆอาจจะเป็นทหาร
ซับซ้อนมากนะ
ทหารก็ปลอมเป็นพระ
ปลอมหลายอย่าง
แล้วก็ปลอมเป็นตำรวจ สรุปแล้ว
ปลอมหมด